นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูทะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพรูทะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังพรูทะมังคลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต มปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
จักขุมาโมหมลาปะกาโตสามังวะพุทโธสุขโตวิโมตโตมาราสปาตาวินิโมชยันโตปะเพติเกมังจนะตังวินายังพุทธังวรันตังจิรสานามามิโลกัสนาคัญจวินายคัญจตันเตชะสาเตชยเสติโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมตโจโยวิยสาสสะตุสัเตปิโลกัสวิสุทธิมาคานิยานิโกธรรมทราสภาเลสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังจิรสานามามิโพหะปะทารังอุปสันตทาหันตันเตชะสาเตชยเสติโหตุสัพพันตรายาจวินาศเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโพโยโรกัสสปะโภปะกิเลสเจสาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาคาตธัมมังวิจิตังกโรติสังฆังวรันตังติรสานามามิโพธานุโพธังสมเสระเตติตันเตชะสาเตชยเสติโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ